ตามเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นมะม่วงกันบ้างนะครับในสามจังหวัดของพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างก็ได้แก่จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดสุโขทัยนะครับซึ่งอธิบดีกรมการค้าภายในตรวจติดตามการรับซื้อมะม่วงนะครับที่ตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ ที่สหกรณ์นิคมเนินมะปรางตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับอธิบดีกรมการค้าภายในตรวจติดตามการรับซื้อมะม่วงในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกพิจิตรและสุโขทัย โดยนายอธิบดีกรมการค้าภายในได้เปิดเผยข้อมูลนะครับว่าทางกรมเองได้ลงพื้นที่ติดตามมาตรการบริหารจัดการไม้ผลหรือผลไม้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสิบหก ติดตามการรับซื้อมะม่วงขณะนี้นะครับก็เข้าสู่ฤดูกาลพบว่าสถานการณ์ราคาปีนี้ดีมากถือว่าราคาดีสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าผลผลิตในภาพรวมจะใกล้เคียงกับปีก่อนที่ผ่านมากว่า หนึ่งล้านสามแสนตันนะครับเนื่องจากมีความต้องการซื้อมาอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
ทั้งนี้เองนะครับผลผลิตเนี่ย หนึ่งจุดสาม ล้านตันนี้นะครับปลูกในพื้นที่ภาคเหนือประมาณ หกแสน ตัน หรือคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งหมด ส่วนอีก ห้าแสน ตันปลูกในภาคอีสาน และอีก สองแสน ตันนะครับปลูกในภาคใต้ ซึ่งผลผลิตส่วนใหญ่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ และเมืองหลวงของมะม่วงน้ำดอกไม้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนี่เองครับ ซึ่งมีปริมาณประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตในภาพรวมนะครับ ส่วนสถานการณ์ด้านราคามะม่วงน้ำดอกไม้ปีที่แล้ว เกรด เอ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ปีนี้ครับเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมาก ส่วนมะม่วงอื่นๆครับ เช่น มะม่วงฟ้าลั่น โชคอนันต์ เขียวเสวย ตอนนี้ราคาดีหมดทุกตัวเลยครับ